จริงๆแล้วก็คือเรื่องการอดเรื่อง IF เนี่ย ตัวเบื้องลึกเบื้องหลังและตัวบงการใหญ่ที่สุดก็คือแม่หรือคอร์ติซอลนั่นเอง นะฮะเพราะยังไงตัวพ่อเนี่ยเขาก็ไปแล้วเรียบร้อยนะเขาไม่มาหรอกนะฮะมันอดอ่ะมันไม่ได้กินนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนตัวลูกเนี่ย ก็ต้องมีเรื่องของการใช้องค์ความรู้นะที่จะกินอะไรที่จะให้ลูกเทพออกมาเยอะๆนะฮะแต่เขาออกมาเขาก็ทำงานเขาไปเขาก็เผาเขาไปเรื่อยๆอ่ะนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยตัวแม่เนี่ยนะ ออกมาหันลีหันขวางอะไรต่างๆนะฮะแม่ก็ใหญ่กว่าลูกอ่ะนะฮะนะถ้าเกิดแม่ออกมาเยอะๆออกมาในทิศทางที่ไม่ดีนักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โกรธโมโหฉุนเฉียวเหวี่ยงวีนอะไรอย่างงี้นะอย่างนี้ลูกกลัวนะฮะลูกหดหายไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นแม่ก็จะสั่งการต่อนะจะให้เผาต่อนะก็ แม่ก็ gluconeogenesis ได้เผาต่อได้นะฮะนะหรือจะให้สะสมก็เขาก็สะสมได้อะนะฮะนะแล้วเดี๋ยวไม่นานเนี่ยเขาก็จะเรียกพ่อออกมาช่วยสะสมอินซูลิน ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่เมื่อไหร่คอร์ติซอลนะจะสะสมเมื่อไหร่คอร์ติซอลจะเผาผลาญนะฮะก็จะมีเงื่อนไข A กับ B นะฮะ สไลด์ครั้งที่แล้วเนี่ยหมอก็พูดไปแล้วนะฮะอันนี้ลองไปอ่านดูนะฮะคอร์ติซอลเนี่ยจะเกิดการนะสะสมพลังงานนะเวลาที่เราอดนะก็จะมีเงื่อนไขแบบนี้นะฮะนะทั้งหมดแบบนี้นะฮะ โดยลักษณะเนี่ยไม่ได้อยู่ดีปุ๊บปั๊บเนี่ยเขาจะสะสมก็สะสมเลยนะฮะนะเขาจะมีการสลายก่อนนะฮะในช่วงแรกๆนะฮะพอสลายไปสลายมาแล้วก็ จะตีกลับนะมาเกิดการสะสม ช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะจะเกิดการเผาผลาญทั้งไขมันและกล้ามเนื้อโดยอัตราการเผาผลาญไขมันเนี่ยจะเยอะกว่ากล้ามเนื้อ อันนี้เป็นผลคอร์ติซอลนะแต่เวลาคอร์ติซอลเอาไขมันมาเผาผลาญเนี่ยคอร์ติซอลก็จะสั่งการให้อะดรีนาลีนนะฮะนะซึ่งเป็นลูกคนเล็กที่เขากระเตงมาเนี่ยว่าให้แกไปสลายไขมันสะสมมาเผาผลาญนะเนี่ยอันนี้ก็คือผู้บงการคือคอร์ติซอลแต่ตัวทำงานคืออะดรีนาลีนนะฮะ
อืม
ส่วนคอร์ติซอลเองเนี่ยเขาทำงานในการสลายโปรตีนจากกล้ามเนื้อนะฮะเนี่ย คือช่วงแรกๆเนี่ยไขมันเผาเยอะมากกว่ากล้ามเนื้อช่วงหลังๆนะกล้ามเนื้อจะถูกเผาผลาญมากกว่าไขมัน นะฮะโดยเฉพาะเมื่อไหร่ก็ตามที่บทบาทของคอร์ติซอลเด่น นะแล้วก็ มัน มันไงอ่ะมันอดซ้ำอดซากคืออดแบบอดยาวนานไปเรื่อยๆเนี่ยนะคอร์ติซอลเขาจะเด่นขึ้นเรื่อยๆนะเขาเด่นแล้วก็ดื้อเขาเด่นก็ดื้อเพราะฉะนั้นการเผาผลาญโปรตีนจากกล้ามเนื้อก็จะมากขึ้นนะกว่าไขมันอยู่เรื่อยๆนะฮะ นี้ในที่สุดเนี่ยนะก็จะเกิดภาวะการหวงพลังงานนะฮะเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดแต่การเผาผลาญกล้ามเนื้อหรือโปรตีนในกล้ามเนื้อนะแล้วก็การเก็บไขมันนะฮะเก็บไขมันนะ นี่นะ อันนี้คือฝั่งที่จะมีการในที่สุดจะเกิดการเก็บสะสมไขมันนะส่วนฝั่งสลาย เผาผลาญพลังงานไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะไม่เก็บสะสมเนี่ย ก็จะมีเงื่อนไขแบบฝั่งนี้นะฮะก็คือฝั่งที่เราได้พยายาม ชักนำหรือพยายามจูงใจให้พวกเราเนี่ยนะมาทำการดูแลสุขภาพแบบ low carb high good fat เนี่ยนะฮะ มีกระบวนการค่อยๆยืดเวลาในการอดโดยเฉพาะช่วงเช้าๆเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า extend fasting หรือการ break fast ออกไปให้ยาวหน่อยนะจนถึงประมาณเที่ยงสายๆค่อนเที่ยงอะไรอย่างนี้นะ ก่อนจะ break fast ก็จะมีการออกแรงออกกำลังนะก็แล้วแต่คนอ้วนก็ cardio คนผอมก็ weight อะไรอย่างนั้นนะฮะในช่วงที่อดนะอันนี้เดี๋ยวจะมีนะว่ามันดียังไงนะ แล้วก็มื้อแรกหลังการอดนะก็ต้องเน้นเป็นโปรตีนกับ High Good Fat แล้วก็เน้นให้ร่างกายได้พลังงานนะจาก fat โดยเฉพาะเป็นน้ำมันสกัดเย็นจากพืชนะฮะนะ แล้วก็อาจจะมีตัวเสริมเป็นชาชงสมุนไพรอะไรต่างๆก็ได้นะมีน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลมีการอบตัวแบบ ร้อนนะแบบซาวน่านะพวกนี้ก็จะกระตุ้นนะให้คอร์ติซอลเนี่ยทำงานไปได้ตามปกตินะฮะแล้วก็เป็นกระบวนการ prolong ของการเผาผลาญพลังงานให้เข้าสู่ภาวะคีโตซิสยาวๆไปนะซึ่งในกรณีเนี้ยนะ ตัวพระเอกที่ออกมาก็คือคีโตนนะฮะเพราะว่าไขมันดีจะถูกเผาผลาญจากฮอร์โมนลูกเทพเนี่ยกลายเป็นคีโตนแล้วตัวคีโตนเนี่ยก็จะเกิดภาวะ muscle sparing effect นะฮะนะอันนี้